สวัสดีครับผมJOETHz นะฮะคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้สูตรของเกม GTA V นั่นเองนะสามารถใช้งานได้ทั้งเวอร์ชัน Epic นะแล้วก็เวอร์ชัน Steam เลยนะแล้วก็จะมีวิธีการใช้สูตรแบบกดธรรมดานะก็คือใช้สูตรแบบนี้แหละนะกดใช้สูตรธรรมดาแล้วก็ กดแบบใช้มือถือด้วยนั่นเองนะแบบนี้เลยนี่โคตรเท่นะฮะในคลิปนี้ก็มาสอนกันนะถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคลิปนี้ก็จะไปแบบเร็วๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละสูตรเลยแล้วกันนะฮะตัวสูตรนะวิธีการใช้แบบพิมพ์เอานะก็คือใช้คีย์บอร์ดนะแล้วกดไปที่ปุ่ม ลูกน้ำนะฮะหรือว่าปุ่มเปลี่ยนภาษานะปุ่มเดียวกันเลยนะพอกดขึ้นมาแล้วนะมันก็จะมีให้เราใส่โค้ดเข้าไปนะแล้วก็อาจจะมีใครหลายคนมีปัญหานะฮะที่บอกว่าพิมพ์ไม่ได้นะฟังเสียงดูนะ นี่พิมพ์เข้าไปแล้วพิมพ์ไม่ขึ้นนะแสดงว่าเราเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยอยู่นั่นเองนะเราก็แค่กดไปที่ปุ่มเปลี่ยนภาษาอีกรอบหนึ่งนะเราก็จะสามารถพิมพ์ได้นั่นเองนะฮะและก็บางสูตรนะฮะอาจจะใช้งานไม่ได้แล้วนะเพราะว่า GTA V นะฮะอัปเดตมาใหม่เรื่อยๆเลยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้สูตรแบบเบสิกก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ลิงก์สูตรต่างๆนะฮะอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะเอาลงให้แล้วกันนะผมจะเขียนว่าลิงก์สูตรนะก็กดเข้าไปนะแล้วก็จะมีรูปบอกด้วยนะฮะว่าสูตรแบบนั้นเสกออกมาจะได้อะไรยังไงนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นสูตร BMX นะปุ๊บ เราก็จะได้ BMX คันนี้ออกมานะเท่ๆเลยนะพอเรากดเสร็จแล้วเรากด Enter นะเหมือนเมื่อกี้เลยนะเดี๋ยวผมจะ เสกให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วกดไปที่ปุ่ม เปลี่ยนภาษานะแล้วก็พิมพ์สูตร BMX เข้าไปนะสูตรมันก็มีหลายสูตรนะเดี๋ยวค่อยเอาไปใช้งานดูนะอันนี้จะเป็นคลิปสอนใช้งานเฉยๆนะพอพิมพ์เสร็จแล้วเรากด Enter ปุ๊บนี่เราก็จะได้รถ BMX มานั่นเองนะวิธีง่ายๆสำหรับการพิมพ์แบบแมนนวลนะฮะ สำหรับสูตรต่อไปนะก็คือการใช้มือถือนั่นเองนะวิธีเรียกมือถือขึ้นมานะก็คือการกดปุ่มชี้ขึ้นนั่นเองนะมันก็จะเรียกมือถือขึ้นมานะแต่ว่าถ้าเราจะเอามือถือเก็บไว้นะเรากดไปที่ปุ่ม ลบนะหรือว่าปุ่ม back นะ back space นั่นเองนะนี่แล้วก็มือถือขึ้นมานะแต่ว่าถ้าเราอยากเท่ๆแบบผมนะก็กดตัว V นะนี่กดตัว V นะแล้วเราก็จะสามารถใช้งานมือถือแบบชีวิตจริงเลยก็ว่าได้ <laughs> กดเท่แล้วเราก็เลื่อนไปที่ Contact ตรงนี้นะแล้วก็กดปุ่ม Enter เข้าไป1ทีนะฮะแล้วเราก็สามารถโทรหาใครก็ได้เพื่อจะทำภารกิจนั่นเองนะแล้วก็ตรงนี้แหละที่เราจะใช้งานปุ่มมันเองนะวิธีการใช้งานปุ่มก็ง่ายๆนะกดไปที่ Space Bar นะปุ๊บมันก็จะมีตัวเลขมือถือขึ้นมานะเดี๋ยวผมจะลองเสกรถออกมาแล้วกันเนาะวิธีเสกรถก็พิมพ์ตัวเลขตามผมเลยนะฮะหรือว่าจะดูที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะกดที่ปุ่ม Enter นะเพื่อจะพิมพ์นะฮะแต่มันก็จะพิมพ์แบบแมนนวลนะมันไม่สามารถพิมพ์ตรงคีย์บอร์ดได้นะแล้วก็จะพิมพ์ 1999 7 27 แล้วก็ 4348 นะฮะ พอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เรากดปุ่ม Space Bar อีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่เพื่อจะทำการโทรออกนั่นเองนะ นี่ไงเราก็จะได้รถตัวนี้เข้ามาแล้วนะ ดูดิ โอ้โหดิโดรถ GT นะเนี่ย ก็จะสามารถทำออกมาได้นะ แต่ว่าถ้าเรา กดแล้วไม่ได้นะ แสดงว่า ไอตัวโค้ดตัวนั้นนะอาจจะเลิกใช้งานไปแล้วนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองทำดูอีกรอบนึงแล้วกันนะ ก็ทวนความจำนะ ก็คือกดไปที่ Contact นะ แล้วก็กดปุ่ม Enter เข้าไปนะฮะ แล้วก็มาถึงหน้าชื่อตรงนี้นะ เรากดปุ่ม Space Bar นะ เพื่อจะเอาตัว Number ออกมานะฮะ แล้วเราก็เดี๋ยวผมหันมาทางนี้นะ เพื่อจะได้รถคันเดิมแล้วกันนะ แล้วเราก็พิมพ์เบอร์ไปเลยนะฮะ กดปุ่ม Enter นะในการพิมพ์นะฮะ 1999 727 แล้วก็ 4348 นะฮะ พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดปุ่ม Space Bar เข้าไปนะฮะ นี่มันก็จะทำการ summon รถออกมานั่นเองนะอ่ะแล้วก็อาจจะมีใครหลายคนนะฮะ สอบถามว่าวิธีเซฟนะฮะ เซฟยังไงนะ ตัวเกมนะของเกม GTA V นะมันจะเซฟ auto อยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเซฟแบบ manual นะ เราก็ใช้ไอ้มือถือนี่แหละนะฮะในการเซฟนะ วิธีก็ง่ายๆเลยนะ ก็คือเราเลื่อนไปตรงนี้แหละ นี่ไง มันก็จะมี Quick Save นะ ใกล้ๆกับปุ่มไอ้ปุ่มตัวที่เรากด Contact เมื่อกี้เลยนะ เรากดไปที่ Quick Save และมันก็จะมีไอ้เซฟอัตโนมัติมาให้เราเลยนะ ไม่ใช่ดิเซฟแบบ manual นะ เราก็กด Enter เข้าไปอย่างเดียวเลยนะ นี่ไง มันก็จะทำการเซฟเกมเรียบร้อยแล้วนะ วิธีเซฟแบบ manual นั่นเองนะ ก็คือเราอาจจะ ขี้เกียจเล่นแล้วแล้วก็ออกไปนะฮะ แล้วก็สามารถเซฟไว้ได้เลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็จะมาสอนง่ายๆเลยนะในการ เสกรถเสกเรืออะไรก็ว่าไปนะ ก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะ ก็ไปหาเสกกันได้เลยนั่นเองนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม